อีโม่ให้เหยียนตั้นไปหาคนมาช่วย พอดีกับที่ลู่หมิงเพิ่งมาถึง เห็นเหตุการณ์ย่ำแย่ จึงบอกทั้งสองคนว่าไม่มีปัญญาหลุดจากต้นไม้คุนหลุนนี้ได้ แล้วรีบไปตามคนมาช่วย จี้ตูเซียนจีนผ่านมา ช่วยทั้งหมดให้พ้นจากการโดนต้นไม้คุนหลุนทำร้าย และจับมาสอดแนมไว้ได้สองตน จึงไม่ลงโทษทั้งสองคนที่เข้าเขตหวงห้ามโดยไม่รู้ความ ลู่หมิงกับเหยียนตั้นเอ่ยปากชมว่านอกจากเป่ยเซียงเซียนจีนแล้วก็ไม่เคยพบเซียนจีนที่ใจดีเช่นนี้มาก่อน อิงหยวนพาจี้ตูมาริมพรมแดนสวรรค์ชั้นเก้าที่ติดกับแดนมารเพื่อตรวจสอบว่าพวกมารสอดแนมเข้ามาได้อย่างไร เมื่อคิดทบทวนว่าซือเสียนแอบส่งอาวุธวิเศษออกไปยังแดนมารก็อาจจะแอบใช้คันฉ่องไร้เทียบหนึ่งในอาวุธของหอสัตธรรมที่หายไปนำทางให้พวกมารเข้ามายังแดนเทพและสถานที่ก็น่าจะเป็นสุดพรมแดนแห่งนี้ที่ไม่มีคนย่างกลายเข้าไปเพื่อตรวจสอบว่าสิ่งที่คิดถูกต้องหรือไม่อิงหยวนจึงใช้อาวุธเทพหลี่เฉินเพื่อขจัดภาพลวงตาจึงมองเห็นร่องรอยเส้นทางของพวกมารจี้ตูจะปิดผนึกทางนี้เสียแต่อิงหยวนยั้งไว้เพื่อไม่ให้เป็นการแหวกหญ้าให้งูตื่นอิงหยวนคิดจะตัดการสื่อสารของพวกมารเพื่อสอหามารสอดแนมที่ยังหลงเหลืออยู่แต่สืบเท่าไหร่ก็ไม่พบความผิดปกติมารสอดแนมสองตนที่จับได้ใช้เส้นทางปกติและอาวุธที่ใช้ก็ไม่มีอิทธิฤทธิ์มากนักอิงหยวนมองไปข้างทางเห็นมีแต่ดอกเหมยห้ากลีบแต่มีดอกหนึ่งที่มีหกกลีบจึงใช้คาถาเผยความจริงก็พบว่าในกลีบดอกเหมยนั้นมีรหัสลับที่พวกมารใช้สื่อสารกันอิงหยวนดูแล้วไม่เข้าใจจึงจะให้เถาจื่อซีผู้ซึ่งติดต่อได้ทั้งแดนมารและคุ้นชินกับแดนเทพอีกทั้งเชี่ยวชาญการถอดรหัสมาดูสิ่งนี้ เหยียนตันนั่งอ่านตำราเดินหมาจนเบื่ออีโม่จึงยกน้ำแกงมาให้ดื่มนางเห็นว่าเป็นเซียนรับใช้ก็ต้องมีวิชาติดตัวบ้างวันนี้นางจะสอนวิชาเซียนขั้นต่ำที่สุดให้เขาเอาไว้ป้องกันตัวแล้วก็วาดคาถาดับไฟออกไปแต่ไม่สามารถดับเทียนได้ทุกเล่มจึงบอกว่าวันนี้แสดงฝีมือเบาๆให้ชมแค่นั้นแล้วก็เรียกให้อีโม่ลองทำดูถ้าเทียนไม่ดับก็ไม่ต้องอายเพราะเป็นธรรมดาของครั้งแรกอีโม่กลัวนางจะรู้ว่าที่แท้เขามีพลังวิเศษเหนือกว่านางเลยทำเป็นสะบัดพัดหนึ่งทีเทียนที่อยู่ตรงหน้าไม่ดับแต่ว่าเชิงเทียนอันใหญ่ด้านหลังกลับล้มไปทั้งอันเหยียนตั้นเห็นแล้วก็สตันไปแป๊บได้สติก็ชมว่าร้ายกาจไม่เบาสักพักมีเซียนขุนนางได้ยินเสียงรีบเข้ามาดูว่าใครที่แอบเข้ามากินน้ำแกงของเขาเหยียนตั้นบอกให้อีโม่แอบอยู่ในนี้นางจะออกไปรับผิดเองและให้วางใจว่านางเอาตัวรอดได้ เหยียนตั้นใช้ข้ออ้างว่าเข้าไปทำน้ำแกงให้อิงยวนเซียนขุนนางจึงเข้ามาพบอิงยวนเพื่อถามว่าเขาปรุงอาหารไม่ถูกใจอย่างไรให้บอกเขาได้เลยไม่ต้องให้เซียนรับใช้มาทำอาหารให้อิงยวนบอกว่าเขาไม่ได้ใช้ให้เหยียนตั้นไปทำอาหารเมื่อนางรู้ว่าอิงยวนไม่รับมุกจึงเล่นใหญ่ว่าอุตส่าห์พยายามทำอาหารให้ถูกใจแล้วร้องไห้ตีโพยตีพายทำนองว่านางทำไม่ถูกใจเขาสักอย่างเซียนขุนนางไม่อยากมีเรื่องจึงรีบขอตัวออกไป เหยียนตั้นยอมรับว่านางโกหกแต่ก็ทำไปเพราะเอาตัวรอด และพูดประจบอิงยวนว่าใจกว้างคงไม่ถือสานางที่ไหนได้อิงยวนสั่งอาหารมื้อดึกของเรือนเหยียนซีก็ให้นางทำแล้วกันแถมได้คัดตำราเดินหมากเพิ่มอีกสิบห้าชุดทุกวันเขียนไม่ดีก็ไม่ต้องนอนอีโม่บอกว่าถ้าทำงานที่นี่มันลำบากนักมิสู้หนีไปดีกว่าเหยียนตั้นไม่ยอมแพ้จนกว่าจะได้เผยโฉมหน้าที่แท้จริงของคนพลิกกระดองเต่านางมีความคิดพิเรนจะช่วยฝังเข็มให้เต่าน้อยสำเร็จเซียนโดยเร็วที่ไหนได้ทิ่มเข็มไปไม่นานเจ้าเต่าน้อยก็แด่ดิ้นตายลงทันทีอีโม่ขอลองช่วยชีวิตมันโดยพยายามพูดให้เต่าน้อยตื่นขึ้นมาแต่จริงๆแล้วแอบถ่ายพลังชุบชีวิตเหยียนตั้นทำเข็มขัดเป็นรูปเต่าน้อยไปให้อิงยวนเขาเห็นแล้วก็ยิ้มเล็กน้อยแล้วก็ส่งกลับคืนแถมให้นางคัดตำราเดินหมากอีกห้าสิบจบนางคิดจะแก้เผ็ดโดยนำสลอดใส่ลงในน้ำชาให้อิงยวนดื่มเขากำลังเดินหมากอยู่กับจี้ตูและคุยกันว่าจะให้เถาจือซีปล่อยข่าวว่าเก็บยางไม้ของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เรียบร้อยแล้วคิดว่ามาสอดแนมน่าจะอยู่ในกลุ่มเซียนที่ทำหน้าที่ทำลายอาวุธศักดิ์สิทธิ์แน่นอนเหยียนตั้นขัดจังหวะยกน้ำชาให้อิงยวนรู้ทันไม่ยอมดื่มของตนเองและขอแลกกับจี้ตูทำให้เหยียนตั้นขอไปยกมาให้ใหม่เหยียนตั้นยังไม่หยุดแก้แค้นหยิบเสื้อผ้าของอิงยวนเอาไว้ตอนที่เขาอาบน้ำแล้วอ้างว่าจะเอาไปศึกษาเพื่อซ่อมเข็มขัดอิงยวนจึงใช้วิชาเซียนปลดเข็มขัดของนางออกมาบอกว่าถ้าอยากได้ก็ไปหัดเรียนรู้กฎมาใหม่คราวนี้นางจึงยอมซ่อมเข็มขัดอย่างเรียบร้อยแล้วบอกว่าขอให้เลิกแล้วต่อกันอิงหยวนมอบกำไลหยกให้เหยียนตั้นดีใจที่จู่ๆก็ได้ของขวัญแบบไม่ต้องทำอะไรแต่เมื่อเขาพูดว่าสิบห้าก้าวเหยียนตั้นก็กระเด็นออกไปสิบห้าก้าวที่แท้เป็นของวิเศษที่อิงหยวนเอาไว้ไล่นางเมื่อบอกระยะทางเป็นจำนวนก้าวเซียนขุนนางคนหนึ่งมาพบเฒ่ามารฮัวซั่วแห่งแดนมารที่กำลังหว่านล้อมจอมมารให้ระดมกำลังทหารเพื่อต่อกรกับแดนเทพทางที่จอมมารก็มีพลังและวรยุทธ์ไม่ได้ด้อยกว่าเหล่าตี้จินแห่งแดนเทพเหตุใดจึงต้องอยู่อย่างเงียบๆซือเสียนที่ชอบพอกับหลานซิงแห่งแดนมารได้ตายไปแล้วตี้จุนจะต้องถามหาความรับผิดชอบแน่นอนแทนที่จะยอมรับการกดขี่จากแดนเทพใหญ่มิสู้ลุกขึ้นผนึกดินแดนทั้งหมดเข้าด้วยกันจากนั้นเถาจือซือแห่งแดนเทพเดินทางมาถึงแดนมารต้องการฝากคำพูดของตี้จุนให้จอมมารแต่จอมมารกลับโบยบินออกไปทำให้เถาจือซีต้องบินตามไปก่อนบินตามจอมมารไปนางหันไปมองเซียนขุนนางยืนอยู่หน้าแดนมารคนนั้น มารสอดแนมที่ปลอมเป็นเซียนขุนนางบอกผู้เฒ่าฮัวซั่วว่าตอนนี้อิงยวนกำลังสืบหาเหล่ามารสอดแนมในแดนเทพอย่างหนักคิดว่าคงจะแอบซ่อนได้อีกไม่นานจึงคิดจะใช้แผนสละชีพเหล่ามารเพื่อกระตุ้นให้จอมมารฮึกเหิมและบุกเข้าแดนเทพถึงตอนนั้นจะใช้แผนเข้าตีทั้งในและนอกเชื่อว่าจะต้องเอาชนะฝ่ายเทพได้แน่หากตอนนั้นจอมมารยังไม่ยอมลงมือก็ขอให้มารเฒ่าฮัวซั่วตัดสินใจทำอะไรสักอย่างมารเฒ่าฮัวซั่วจึงคิดจะใช้ชีวิตของเถาจือซีเพื่อจุดชนวนสงครามนี้ หลายวันมานี้เหยียนตั้นไม่สามารถเข้าใกล้อิงยวนได้เพราะกำไลหยก นางจึงคิดจะเรียนรู้วิชาเซียนให้มากเพื่อเอาชนะเขา ลู่หมิงแนะนำวิชามัดใจน่าจะเป็นทางลัดที่ดีที่สุด แต่เหยียนตั้นอยากเอาชนะเขาด้วยพลังมากกว่า ลู่หมิงจึงยกตำราเรียนพลังเซียนเบื้องต้นให้ ถ้าอยากได้มากกว่านี้ก็ต้องไปที่หอสมุดเรือนเหยียนซีแล้ว เถาจือซีที่เป็นคนรักเก่าของจอมมารบอกว่าตอนนี้ที่แดนมารมีการเคลื่อนย้ายกำลังทหารนับแสน หากมารเฒ่าคิดจะใช้การตายของซือเสียนยุให้เกิดสงครามก็คงยากที่จะเลี่ยงได้ จี้ตูเสนออิงยวนว่าเขาจะลงไปพบล่างเพื่อสืบดูเหตุการณ์ที่นอกเรือนเหยียนตั้นกำลังนั่งคัดตำราวิชาเทพเป็นตั้งๆ มีเหล่าเซียนมายืนลุมล้อมเพื่อขอยืมหนังสือไปอ่าน ระหว่างคัดนางก็เรียนรู้พลังเซียนไปด้วย จี้ตูเห็นแล้วก็บอกว่ามองเผินๆคิดว่าเป็นการลงโทษ แต่จริงๆแล้วคือการตบรางวัลต่างหาก อิงยวนบอกว่าให้นางคัดตำรา เรือนหยินซีจึงได้สงบลงบ้าง จี้ตูว่าถ้ารำคาญมากนัก จะขอนางไปทำเสียงดังที่เรือนของเขาบ้าง อิงยวนปฏิเสธแล้วบอกว่าเขาเป็นคนเก็บนางมา ดังนั้นจะเป็นคนควบคุมนางเอง ร่ำเรียนได้ไม่เท่าไหร่ เหยียนตั้นก็อยากลองวิชา เขียนคาถาใส่ลูกธนูแอบยิงใส่อิงยวน แต่เขาไหวตัวทันซัดธนูดอกนั้นกลับไป จนนางรับไว้แทบไม่ทัน เหยียนตั้นท้าให้เอากำไลหยกออก แล้วมาสู้กันตัวต่อตัว อิงยวนขี้เกียจคุยกับจอมโว บอกว่าถ้าเก่งจริงก็เอาออกเองแล้วค่อยมาท้า อิงเติงมาหาอิงยวนที่เรือนเพื่อมอบเข็มขัดที่เย็บเองกับมือให้เขา แต่อิงยวนบอกว่าเข็มขัดของเขาซ่อมเสร็จแล้ว และของที่นางทำมาให้มีค่ามากเกินไปฟุ่มเฟือยเปล่าๆมิอาจรับไว้ได้ อิงเติงติว่าเข็มขัดดอกบัวที่เขาใส่ดูไม่ประณีตแถมฝีเข็มก็หยาบไม่เหมาะกับเขา แล้วอาสาว่าหากชอบที่จะใช้เส้นเดิมนางจะซ่อมให้ใหม่ ระหว่างนั้นเซียนรับใช้มารายงานอิงยวนว่าเหยียนตั้นคัดวิชาเทพเก่าแก่เสร็จแล้วให้เขาตรวจดู อิงเติงไม่พอใจจึงหยิบกระดาษที่เหยียนตั้นกำลังใช้วิชาควบคุมอยู่ด้านนอกจนปลิวกระจาย อิงเติงเห็นว่ากระดาษเหล่านี้ต้องมนต์วิชาควบคุม อิงยวนจะห้ามไม่ให้นางแตะก็ไม่ทันแล้ว จึงหยุดวิชาควบคุมของเหยียนตั้นทำให้กระดาษลงลนพื้นทั้งหมดอิงเติงเห็นนางกำเริบเสิบสารจึงจะจับตัวไปรับโทษที่แท่นทันสวรรค์ อิงยวนบอกว่าเขาเป็นคนท้าประลองกับนาง ครั้งนี้เหยียนตั้นชนะเขาแล้ว แต่อิงเติงขัดว่านี่เป็นการทำผิดกฎ อิงยวนรำคาญที่นางไม่ได้เป็นคนของเรือนเหยียนซี แต่ยังมายืนสอดอยู่ได้ ครานี้ยังจะใจดีไม่ลงโทษ แล้วไล่ให้นางออกไป เหยียนตั้นจะนำคาถาควบคุมที่เพิ่งเรียนเสร็จไปสอนจื่อซี จะได้เอาไว้ป้องกันตัว แต่อิงยวนส่งเสียงมาจากในห้อง สั่งให้นางคัดลอกคาถาชำระใจเป็นการลงโทษ ตกดึกนางกลับมาที่ตำหนักพีเซียง เพื่อซ้อมบทละครกับเพื่อนเซียนรับใช้ ก็พบว่าโดนสั่งให้เก็บข้าวของย้ายออกไปให้หมดและห้ามเข้ามาซ้อมละครที่นี่ที่แท้เป็นฝีมืออิงเติงที่ยังแค้นนางกับเรื่องเมื่อกลางวันมาถึงก็หาเรื่องว่าเหยียนตั้นไม่มีสัมมาคารวะไม่รู้จักทำความเคารพสู้จื่อซีไม่ได้ที่นบนอบยิ่งกว่าทาสซะอีกทำให้เหยียนตั้นไม่พอใจแล้วเถียงว่าจื่อซีไม่ใช่ทาสนางมีความสามารถจนสอบได้เป็นรองผู้คุมหอสัตธรรมอิงเติงลงมือซัดพลังใส่เหยียนตั้นบอกในแดนเซียนนอกจากลำดับชั้นยังมีการแบ่งแยกอ่อนแอกับแข็งแกร่งเหยียนตั้นล้มลงเอามือเพียงข้างเดียวต้านไว้อิงยวนมาถึงก็บอกเคล็ดวิชาให้นางควบคุมพลังเฟยหงแล้วสะท้อนออกไปทำเอาอิงเติงกระเด็นไปกองที่พื้นทุกคนที่นั่นทำความเคารพอิงยวนเขาประกาศว่าเหยียนตั้นเป็นคนของเรือนเหยียนซีหากทำผิดจะเป็นคนสั่งสอนเองไม่ใช่เรื่องที่หอสัตธรรมต้องสอดมือมาเกี่ยวจากนั้นก็หันไปถามอิงเติงว่าเจ็บไหมแต่ไม่ใช่เพราะความเป็นห่วงจะบอกว่าสมควรแล้วนางข่มเหงรังแกเซียนรับใช้จิตใจชั่วร้ายไม่ใช่สิ่งที่ผู้คุมกฎที่ดีพึงกระทำแล้วกระซิบว่าคนของเขาห้ามใครรังแกแล้วไล่ให้นางกลับไปที่หอสัตธรรมจื่อซีมาเยี่ยมเหยียนต้านพร้อมกับถังหูลู่แล้วรักษาอาการบาดเจ็บของนางด้วยปราณเหมันรุ่งอรุณจือซีชมเหยียนตั้นว่ามาอยู่ที่นี่ได้ไม่นานวิชาเซียนก้าวหน้าขึ้นเยอะจะไม่ให้ก้าวหน้าได้ยังไงวันๆโดนอิ่งยวนสั่งให้คัดลอกวิชาเทพโบราณบางวิชาคาถาที่ใช้ปัจจุบันก็คงจะเปลี่ยนไปแล้วหากฝึกจริงๆก็คงต้องท่องใหม่ว่าแล้วก็ลองท่องวิชาเทพให้จื่อซีฟังแล้วบอกว่านางเป็นคนเรียนรู้เองไม่เกี่ยวกับอิ่งยวนคนถ่อยนั่นจือซีเตือนว่าอย่าไปพูดแบบนี้ที่ไหนมิเช่นนั้นจะต้องโดนลงโทษคืนนี้จือซีจะต้องนำอาวุธวิเศษโบราณที่ถึงคราวต้องทำลายไปที่หอวิมานเซียนอินเหยียนตั้นรีบถามว่าในจำนวนของที่นางต้องไปส่งมีขวดดอกจือเวยด้วยใช่ไหมจึงขอว่าอย่าไปแต่จือซีไม่ยอมเหยียนตั้นเคยได้ยินแผนกับดักจับมารสอดแนมที่จี้ตูคุยกับอิงยวนก่อนหน้านี้ดังนั้นจึงขอทำแทนเพื่อความปลอดภัยของพี่สาวอิงยวนไม่เห็นด้วยเพราะหากเปลี่ยนคนจะเป็นการแหวกหญ้าให้งูตื่นนางไม่เชื่อว่าอิงยวนจะคุ้มครองจือซีเพราะหากถึงเวลาที่ต้องปะทะกันเขาคงไม่มาสนใจเหยื่อล่ออย่างจือซีเป็นแน่อิงยวนไม่พอใจที่ถูกนางดูแคลนน้ำใจแต่เหยียนตั้นก็ยังไม่หยุดขอร้องที่จะไปแทนแล้วบอกว่านางและจือซีเกิดมาจากท้องเดียวกันสามารถใช้คาถาแปลงโฉมไม่ให้ใครสงสัยได้ขอร้องให้เขาอนุญาตอยู่นานอิงยวนรำคาญที่นางรบเร้าไม่เลิกจึงตกลง จือซีกำลังฝึกวิชาในหอสัตธรรมแต่พลาดทำอาวุธวิเศษเสียหายอิงเติงรู้ว่านางไปหาเหยียนตั้นที่เรือนเหยียนซีจึงให้นางนำอาวุธวิเศษไปส่งให้หอวิมานเซียนอินเองแต่เดิมหน้าที่ส่งอาวุธวิเศษโบราณไปทำลายเป็นของหอสัตธรรมแต่ตอนนี้เรือนเหยียนซีเข้ามาเกี่ยวข้องจึงสงสัยสองพี่น้องคิดจะทำอะไรกันแน่จือซีปฏิเสธว่าไม่ได้คิดจะทำอะไร อิงเติงไม่เชื่อแล้วตบนางลงไปกองกับพื้น สิ่งที่เหยียนตั้นทำไม่เพียงแย่งหน้าที่หอสัตธรรม แต่ยังข้ามหน้าจือซีที่เป็นพี่สาวอีกด้วย ที่ตบเมื่อกี้ถือว่าเป็นสิ่งที่น้องสาวนางมอบให้ก็แล้วกัน ก่อนไปอิงเติงทิ้งท้ายไว้ สิ่งที่อิงยวนเคยพูดไว้ว่า พูดบัวสี่กลีบสองตน หนึ่งอ่อนแอหนึ่งแข็งแกร่งนั้น นางยังมองว่าจือซีเหนือกว่าเหยียนตั้นอยู่ขั้นหนึ่ง แต่ว่าหอสัตธรรมก็ไม่คิดจะรับคนไร้ประโยชน์เอาไว้จือซีสงสัยว่าทำไมเหยียนตั้นต้องแย่งหน้าที่นางไปด้วย เหยียนตั้นภายใต้คาถาแปลงโฉมเป็นจือซีกำลังนำกล่องอาวุธโบราณไปทำลาย อิงยวนบอกว่าทหารที่ประจำทางเดินรู้แผนนี้แล้ว หากมีความผิดปกติสามารถเข้าไปช่วยได้ทุกเมื่อ ปิ่นมุกที่นางใส่สามารถสะท้อนภาพให้เขาเห็นตลอดเวลา หากเกิดอันตรายเขาสามารถไปช่วยได้ทันที หากแผนกับดักครานี้เป็นไปตามคาดจะต้องมีขุนนางเซียนที่แอบสอดแนมให้กับแดนมารอยู่ด้วย ให้นางลองค้นหาว่าเป็นใคร เมื่อถึงเวลาส่งมอบ ขุนนางเซียงเปิดเตา และให้นำอาวุธวิเศษทั้งหมดเข้าไปเผา เหลือเพียงขวดดอกจือเวยเท่านั้น ทันใดนั้นทหารด้านหน้าจับจือซีตัวจริงเอาไว้ได้ ทำให้แผนแตก มาสอดแนมเริ่มลงมือ พร้อมกับพวกที่ซ่อนอยู่ทำร้ายสองพี่น้อง ตอนนี้ปิ่นมุกที่อิงยวนให้ไว้ตกพื้นเสร็จแล้ว เหยียนตั้นใช้วิชาเทพที่เรียนมาป้องกันตัวเองได้แต่จือซีพลาดท่าโดนทำร้าย ทำให้เหยียนตั้นต้องเข้ามาช่วย จือซีบอกให้รีบหนีเพราะสู้ไม่ได้ แต่เมื่อนางใช้พลังขั้นสุดก็สามารถทำให้ฝ่ายตรงข้ามกระอักเลือด แต่ไม่นานก็ตั้งตัวได้ หันมาจู่โจมใส่เหยียนตั้นอีกครั้ง คราวนี้นางไม่สามารถต้านทานได้แล้ว จึงโดนซัดกระเด็นออกมา ดีที่อิงยวนเข้ามารับไว้ได้ทัน แล้วใช้พลังทำร้ายมาสอดแนมรวดเดียวสามราย เหยียนตั้นตกใจกลัวแต่ก็ดีใจที่เขามาช่วยไว้ จึงกอดเขาแน่นไม่ยอมปล่อย จนอิงยวนต้องบอกว่าเขาจัดการไปหมดแล้วจะกอดไปถึงเมื่อไหร่ จือซีที่มองดูอย่างขัดใจ ก็เข้าไปทำความเคารพอิงยวน เหยียนตั้นรีบถามความปลอดภัยของพี่สาว คราวนี้เป็นแผนล่อจับพวกมาสอดแนม และค้นหาเซียนไส้ศึกมาร ตนจึงอาสามาทำแทน จือซีขอบคุณอิงยวนที่ช่วยชี้แนะ จนเหยียนตั้นมีวิชาแก่กล้าขึ้นมากอิงยวนรีบรับมุกว่านางเฉลียวฉลาดไม่ถือว่าเขาชี้แนะอะไร จากนั้นเหยียนตั้นขอตัวพาจือซีกลับก่อน เมื่อถึงหอสัตธรรม พวกเซียนรับใช้พูดถึงเหยียนตั้นที่ได้รับการฝึกจากอิงยวน จนวิชาเทพก้าวหน้ากว่าจือซี ดูท่าพวกเราคงจะให้ค่าจือซีมากไป ทั้งที่สติปัญญาก็พื้นๆ เหยียนตั้นได้ยินเข้าก็ด่าไฟแลบ จนพวกเซียนรับใช้รีบออกไปแทบไม่ทันเหยียนตั้นบอกจือซีอย่าไปฟังและอย่าไปเชื่อคำพูดอิงยวนที่ทำนายว่านางคือคนที่อ่อนแอ จือซีสอบเลื่อนขั้นเป็นเซียนได้ตั้งแต่อายุน้อย ไม่ว่าใครจะว่ายังไง นางก็เป็นพี่สาวที่คอยปกป้องน้องสาวเสมอ จือซีหวนคิดไปถึงตอนเด็กที่เรียนวิชาเทพกับเพื่อน นางเรียนตามไม่ทันจนโดนเพื่อนล้อว่าพูดดอกบัวแห่งบึงเหยาฉือ หนึ่งแข็งแกร่งหนึ่งอ่อนแอ ดูแล้วนางคงจะเป็นคนอ่อนแอที่ว่านั่นแน่ๆนางหัดใช้วิชาควบคุมลูกธนูหลายครั้งก็ทำไม่สำเร็จจนลูกธนูกระจายเต็มพื้นส่วนเหยียนตั้นที่เอาแต่อ่านบทละครเล่นสนุกโดดเรียนวิชาเทพเสมอกลับสามารถควบคุมลูกธนูบนพื้นขึ้นมาเก็บได้อย่างเรียบร้อยง่ายดายจือซีคิดว่าหลายปีมานี้นางใช้ความอดทนขยันฝึกวิชาร่ำเรียนจนได้มาเป็นรองผู้คุมหอสัตธรรมแต่เหยียนตั้นมีพรสวรรค์แต่เกิดใช้ความพยายามไม่เท่าไหร่ก็สำเร็จวิชาจนก้าวหน้ากว่าไม่มีทางเข้าใจหัวอกนางได้หรอกหลังกลับถึงเรือนเหยียนซีเหยียนตั้นเห็นอิงยวนนั่งดื่มเหล้าอยู่บนหลังคาอิงยวนเรียกหนึ่งก้าวเหยียนตั้นก็ขึ้นไปนั่งข้างๆเขาแล้วนางได้กลิ่นฉุนของเหล้าก็แซวว่าจะคิดสั้นหรออิงยวนยื่นหน้าไปใกล้เหยียนตั้นแล้วถามว่าเคาะกระเบื้องมุงหลังคาเป็นไหมจากนั้นก็ใช้วิชาเคลื่อนย้ายแผ่นกระเบื้องไปซ่อมหลังคาที่โหว่เหยียนตั้นหัดทำบ้างแต่ก็ยังตกตกหล่นหล่นอิงยวนต้องคอยใช้พลังตามเก็บกระเบื้องที่หล่นเหยียนตั้นสงสัยเทพเซียนองค์อื่นๆมีงานอดิเรกที่น่าสนใจแต่ทำไมอิงยวนตี้จินถึงได้ชอบทำอะไรพิลึกพิลึกอย่างพลิกกระดองเต่าซ่อมหลังคาหรือไม่ก็ให้นางคัดหนังสือซ่อมเข็มขัดแต่ว่าถึงจะแปลกแต่ถ้าทำแล้วมีความสุขก็ทำไปเถอะอิงยวนถามนางอย่างจริงจังว่าปกติเขาดูอมทุกข์มากเลยเหรอนางไม่คิดว่าตี้จินอย่างเขาจะมีความทุกข์วันนี้หาไส้ศึกเจอก็น่าจะสบายใจได้แล้วแต่อิงยวนว่าเรื่องยังไม่สงบง่ายๆหรอกมันเป็นเหมือนคลื่นใต้น้ำที่รอวันโผล่ขึ้นมาสร้างความหายนะต่างหากเหยียนตั้นว่ามนุษย์เวลาเจอเรื่องทุกข์ใจก็มาขอพรกับดาวตกหารู้ไหมว่าเป็นแค่เศษดาวที่เหล่าเทพโยนเล่นกันจึงถามเขาสนุกสนุกว่าอยากจะขอพรอะไรอิงยวนตอบอย่างเคร่งขรึมว่าเขาแบกรับภาระดูแลแดนทั้งหกให้สงบสุขดังนั้นไม่มีความคาดหวังอะไรมากไปกว่าการหยุดยั้งไม่ให้เกิดสงครามระหว่างภพขึ้น เหยียนตั้นถามว่าไม่เคยเห็นใครไม่ขอพรให้ตนเองอิงยวนกล่าวอย่างเหนื่อยหน่ายว่าในใจเขานอกจากเรื่องแดนทั้งหกแล้วก็ไม่สามารถคิดอะไรได้อีกเหยียนตั้นบอกใครจะรู้บ้างว่าอิงยวนตี้จินเสียสละความสุขส่วนตัวเพื่อแดนทั้งหกไม่ต้องการทำเพื่อชื่อเสียงหรือคำสรรเสริญและไม่อยากเห็นภาพสงครามเหมือนในอดีตเกิดขึ้นมาอีกครั้งอิงยวนบอกเป็นอย่างเหยียนตั้นก็ดีเหมือนกันเซียนตัวเล็กๆไม่ต้องทุกข์ร้อนอะไรแล้วให้นางหัดซ้อมละครไว้ไปแข่งที่บึงเหยาฉือก็พอจากนั้นก็ถามว่าถ้านางชนะจะขอพรอะไรจากตี้จุนนางตอบไปว่าอยากจะหาแบ็คดีๆสักคนอิงยวนขมวดคิ้วถามแล้วอย่างเขานี่ดีไม่พอหรอเหยียนตั้นจึงเล่าว่าเพราะจือซีไม่อยากลงไปฝึกตนยังโลกมนุษย์หากนางสามารถชนะการประกวดก็จะขอตี้จุนส่งนางไปยังโลกมนุษย์แทนจือซีแล้วให้พี่สาวอยู่แดนสวรรค์ฝึกวิชาเพื่อเป็นเซียนขั้นสูงต่อไปนางจะได้พึ่งพาพี่สาวได้ระหว่างนั้นตี้จุนให้คนมาตามอิงยวนไปพบหลังจากได้เปิดใจคุยกันทำให้อิงยวนและเหยียนตั้นคลายอคติที่มีต่อกันลงได้มากนางคิดว่าการเป็นตี้จินใครคิดว่ามีความสุขสู้เป็นเซียนตัวเล็กๆอยู่สบายไปวันๆดีกว่า จี้ตูผู้วู่วามถามอิงยวนว่าจะเสียเวลาสอบสวนมารสอดแนมที่จับมาได้อยู่ใย ฆ่าเสียก็สิ้นเรื่อง แล้วหิ้วหัวพวกมันไปยังแดนมาร ขู่ให้กลัวก็สิ้นเรื่องสิ้นราว อิงยวนคิดว่าเวลาผ่านมาเนิ่นนานนี้ไม่ทำให้นิสัยบุ่มบ่ามวู่วามของจี้ตูคลายลงบ้างเลย แล้วอย่างนี้เขาจะไว้ใจ ส่งจี้ตูลงไปยังโลกมนุษย์ได้ยังไง ระหว่างนั้นตำหนักพีเซียมาเชิญอิงยวนไปดูละครเพื่อผ่อนคลาย จี้ตูจึงขอตัวไปเก็บของเตรียมไปโลกมนุษย์ แล้ว อี พี ที่สี่ก็จบลง ติดตามอวลกลิ่นละอองรัก อี พี ถัดไปในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ